The Face Thailand ทำแบบนี้ไงมันเลยบางทีถึงขุดไม่ขึ้นน่ะ คนเปลี่ยนไปดู The Take Hormone กันหมดแล้วค่ะ ก็ล่าสุดเปิดตัว เมนเทอร์ The Face Men Thailand ใช่ไหม โอเค แพนเค้กก็ไม่ได้อะไรมากมาย แต่อีกสองคน ไมค์กับคุณออฟ คือต้องบอกอย่างนี้ เขาดังมากนะ เขาดังเลยแหละ ไมค์ก็คือ global ถือแบรนด์ใหญ่แบบคุณออฟก็คือเขาดังแหละ แต่ฉันว่านะ สำหรับโจทย์ของรายการ The Face Thailand เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงอะ คือเขาต้องการ คือคนมันต้องการความดังในระดับ แมสมากๆ แบบ แพนเค้กอะนึกออกไหม พอเรามองแพนเค้กปุ๊บเนี่ย เราจะมองคู่เทียบแล้วว่าแพนเค้กควรเป็นใครมาเทียบ สมมตินะ แพนเค้ก ขวัญอุสามณี สมมติเบลล่าลานีสมมติ แต่คิวมันอาจจะไม่ได้หรอก มันอาจจะแบบเวอร์วังไป แต่ภาพจำของคนหรือความคาดหวังอะมันต้องเป็นอะไรแบบเนี้ย หรือไม่สมมตินะ ถ้าเป็นผู้ชาย มาริโอ มาเลอร์ อนันดา เอเวอริงแฮม ป้องณวัฒน์ เอ้ย ป้องณวัฒน์ปะวะ พี่ป้องณวัฒน์ เอ้ย เนี่ยแหละ มันจะต้องเป็นความแมสที่แบบ อย่างเงี้ย ก้าวจิรายุ พีพี สมมติมโนไปก่อน ใครอีกดีอะ เวีย ศุกลวัฒน์สมมตินะ เนี่ย มัน คือเราอาจจะยึดติดกับคำว่าแบบว่าความแมส ความดังในระดับนั้น แต่ว่ามันต้องเป็นแบบ คือสองคนนี้เขาก็ดังนะ แต่ว่า มันต้องเป็นคู่เทียบที่เหมือนภาพอะเหมือนคนเห็นนะว่า อ๋อ มันระดับแบบ มันทำงานคล้ายคลึงในเลเวลประมาณนี้ เพราะว่าหนึ่งคือคนมันยึดติดว่า มันต้องสอนคนไง มันต้องสอนคน มันต้องอย่างนั้น อย่างนี้ อย่างงู้น อย่างนี้ อย่างนั้น ซึ่งทั้งสองคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย ที่ไม่ใช่แพนเค้กเนี่ย คือเขาก็ทำงานมันเยอะมากแหละ แบบทำงานมาเยอะ แฟนคลับเยอะ คือแบบดังระดับ ดังดังอะแต่ว่า คนน่ะก็คือแบบ แบบเหมือนแบบคาดหวังว่า มันควรจะเป็นแบบนี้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  เห็นป่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด ซึ่งพอมันเปิดตัวมาแล้วมันไม่ว้าวอะ ทีนี้มันก็ต้องไปดูแล้วว่าในแคมเปญในกระแสในอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นยังไงบ้างเนาะ เพราะอีกเสน่ห์หนึ่งของรายการก็คือการที่คนดังเนี่ยมาด่ากัน ถูกไหม คนดังเนี่ยมาเสียกัน มาริยาเสียกับแพนเค้ก เนี่ยเสียกับแบบว่าแอนโทเนีย เวลาเสียกันเนี่ยมันแบบมันทำให้รายการเนี่ยเกิดกระแส มันก็เหมือนอี The Take Hormone ที่มันประสบความสำเร็จมากๆ เพราะว่า นึกออกไหมมันไง คือแคมเปญมันไม่ได้สนใจอะไรหรอกคนนะมันสนใจว่าวันนี้มันจะด่าอะไรกัน วันนี้มันจะมีแบบมีมอะไรที่เป็นคำพูดคำจาอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่ง ยังไม่ได้ตัดสินยังไม่ได้ดูเนาะก็เลยไม่อยากตัดสินว่าแบบดีไม่ดีแต่ไม้แรกก็คือมันสร้างความไม่ประทับใจให้กับคน ซึ่งหลังๆอ่ะมันจะสร้างอะไรแบบนี้มาตลอดเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของแบบคิวหรือเปล่าก็ เออแบบ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มันเป็นรายการใหญ่อ่ะ อันนี้มันไม่ใช่รายการแบบนึกออกไหม มันเป็นรายการใหญ่ ทีเนี้ย เรื่องคิวเรื่องตังเรื่องอะไรอย่างเงี้ย คือคนที่ดังมากๆนึกออกไหมมันก็ใช้เงินเยอะอะมากๆ มันคุ้มทุนไหม อะไรอย่างนี้นะ ขนาดอินฟลูเอนเซอร์ในยุคนี้เราจ้างทำคลิปอะยัง200,000 300,000 400,000เลยนึกออกไหมถ้าเป็นดาราพวกนั้นน่ะเขาต้องเท่าไหร่ล่ะ ถึงจะเทคิวมาให้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะเป็นก็เข้าใจผู้จัดแต่ว่า มันก็ทำให้แบบ ความมีเสน่ห์หรืออะไรเงี้ยหรือความตื่นเต้นความว้าวเนี่ย มันลดลงจริงๆ เธอคิดเห็นยังไงล่ะกับเรื่องนี้เธอลองคอมเมนต์มาบอกหน่อย นะ อืม